เป็นพิธีทำเหมือนสัปดน โดยที่ชายหญิงคู่หนึ่งเขาก็มีการเสพสังวาสกัน สังวาสกันอยู่อมตะกรุดนี้ไว้ จะให้ขลังที่สุดเนี่ยจะต้อง เครื่องรางสายเสน่ห์มีหลายแบบหลายสำนักหลายรูปแบบมีหลากหลายวิธีการเอามาทำ เป็นตะกรุดที่ใช้เวทมนต์คาถาในการทำและพิธีทำเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าเป็นพิธีทำเหมือนสัปดนมันมีจริงๆโบราณเนี่ยเขาทำกันจริงๆจังๆนะครับโดยที่ชายหญิงคู่หนึ่งเขาก็จะมีการเสพสังวาสกันหรือเข้าพระเข้านางกันที่ผมได้เรียนรู้เรื่องตะกรุดมาเนี่ยหนึ่งเริ่มจากอาจารย์ลือที่เรื่องน้ำมันพลายเรื่องเสน่ห์ยาแฝกหรืออะไรต่างๆเนี่ยเอามาจากอาจารย์ลือส่วนใหญ่เลยแล้วอาจารย์ลือเนี่ยต้องบอกก่อนว่าแกทำให้เฉพาะแบบลูกศิษย์ลูกหาเฉพาะกลุ่มเท่านั้น
ถ้าอย่างนี้แสดงว่ามันย้อนไปไม่กี่สิบปีนี่เองที่ทำ
ใช่ครับเมื่อปี 50 นี่กว่าๆนี่เองครับหนึ่งห้ามมีลูกมีผัวห้ามมีการผูกข้อไม้ข้อมือแต่งงานมาแล้วห้ามแก่ต้องเป็นหญิงสาวที่ 20 อะไรอย่างเงี้ยบรรลุนิติภาวะแล้วส่วนผู้ชายเป็นผู้ชายที่ลักษณะหัวไม่หยิกตัวไม่ดำเป็นหุ่นสูงหน้าตาพอใช้ได้อายุเท่าๆกันทำในสถานที่อโคจรไอ้คำว่าอโคจรนี่คืออะไรทำในซ่อง เหมือนม่านรูดถ้าทำให้ขลังคือซ่องนั้นก็ต้องเป็นเตียงที่ห้องที่ใช้หมายความว่าใช้บ่อยที่สุด แบบมีหลายๆร้อยร้อยคู่บนนั้นอ่ะบนเตียงนั้นมากที่สุด ด้วยความอยากรู้อยากเห็นแหละว่ามันมีจริงเหรอวะไอ้ของพวกนี้ครับ
เหตุการณ์เลย
อยู่ในเหตุการณ์อีโรติกเลยครับ ถ้าอยู่ในห้องนั้นน่ะมันไม่ได้รู้สึกแบบพิสมัยอะไรมาทำให้ดูไม่ได้มีเกิดอารมณ์ราคะหรืออะไรหรือกำหนัดเลยไม่มีเลยอันนี้ครับ สังวาสกันอยู่แล้วก็อมตะกรุดนี้ไว้แล้วคายกันไปคายกันมาคายกันไปคายกันมาอ่ะแล้วก็คายใส่พานเมื่อครบแล้วแล้วก็เริ่มอันใหม่ดอกใหม่เมื่อหมดคาถาแล้วเริ่มดอกใหม่เริ่มสวดบทใหม่ก็แลกกันอีกก็ประมาณสัก20นาทีแล้วแต่ความเก่งกาจของทั้งชายทั้งหญิงเขากำลังสลับปะเฮอกันอยู่เนี่ยเสพสังวาสกันอยู่เนี่ยการทำพิธีต้องให้ฝ่ายหญิงกับฝ่ายชายเสร็จพร้อมกันด้วย ไม่ฉะนั้นของจะไม่ขลังและจะไม่สำเร็จผู้ชายต้องเสร็จแล้วคิดดูกว่าจะทำเสร็จเนี่ย 20-30 นาทีอ่ะผมว่าผู้ชายนั้นเก่งมาก เมื่อเวลาเขามีเสร็จสังวาสกันแล้วมีอะไรกันแล้วเนี่ยอาจารย์เนี่ยเขาจะเอาไปทำพิธีต่ออักขระอยู่ในเนี้ยเขาจะเป็นอักขระหน้าอกแตกแล้วก็เป็นภาษาอักขระของเขาที่เขียนเอาไว้เวลาใครได้เห็นหน้าเรามันจะมีคาถาบอกเขาจะหลงรักเราคิดถึงเรา เป็นกลุ่มผู้หญิงกลางคืนจับเสียจับอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอันเนี้ยเป็นของด้านเมตตามหาเสน่ห์เขาก็จะมีเทคนิคการใช้พกพาติดตัวเอาไปวนในน้ำดื่มเวลานอนเอาไปไว้ใต้เบาะที่นอนเขาจะได้หลงไหลเขาจะได้เกื้อหนุนเอ็นดูรักใคร่เทเงินเททอง
นอกจากเรื่องเสน่ห์ด้านบนเตียงดีแล้วมันก็ ด้านอื่นด้วย
ด้านอื่นด้วยครับต้องบอกก่อนว่าด้านเสน่ห์เนี่ยผมแนะนำให้ใช้ในด้านเกี่ยวกับด้านการค้าขายเช่นเวลาเราพกติดตัวเนี่ยเวลาค้าขายกับเขาเนี่ยเขาได้เอ็นดูเชื่อถือเราเดี๋ยวนี้ค้าขายกันเยอะแข่งกันเยอะทางโซเชียลเนี่ยแม่ค้าออนไลน์กันเยอะเวลามีของพวกนี้ทำไงให้คนได้เห็นหน้าเราหลงเชื่อเราหลงรักเราหลงในคำพูดเราแล้วก็เชื่อถือซื้อของของเราอันนี้เป็นหลักเลยครับที่ทำให้คนได้หลงในตัวเรามันเป็นเสน่ห์ในตัวผมเนี่ยผมเชื่อด้านเวทมนต์อาคมคาถาถ้าใครมีของดีกว่าย่อมเหนือคนอื่นหนึ่งก้าวเสมอผมเชื่อแบบนั้น
แล้วตอนนี้จิวมีไหมคะ
มีทั้งของอาจารย์ลือและของที่ผมทำเองด้วย เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยทำเพราะเราต้องเรียนผูกและเรียนแก้
คือเราเป็นพระเอกเองด้วยแล้วเราสวดเองด้วยป่ะ
พระเอกเอง สวดเองทำเองครับก็เหมือนที่อาจารย์ลือทำเลย
ต้องมี ไหมคะ
ก็ได้อุ้ยแต่ผมก็ยังหนุ่มเนาะก็ได้อยู่ประมาณเกือบ20 ดอก
นานไปถึงเวลา
อย่าใช้คำว่านานจำไม่ได้ว่ามันใช้ระยะเวลาขนาดไหน
ชั่วโมง อึดนะ
แหม ก็อยู่ก็ได้อยู่ พกย้ายใครรู้ก็ใส่สร้อยมั่งเป็นจี้ห้อยบ้างหรือพกติดตัวหรือเอาไว้เหน็บตามเอวได้หมดครับศีลธรรมคุณธรรมต้องมีก่อนอันดับแรกเอาไปหลอกเขาก็ไม่ได้ถ้าเอาไปทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกก็ไม่ดีเขาเอาคืนหมด หมายความว่ามันเป็นกรรมอะกรรมสนองกรรมอะใช้เสน่ห์ทางที่ผิดเอาไปหลอกลวงบ้านเขาเดือดร้อนบ้านเขาแตกครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ยไม่ดีครับควรใช้ในที่ประโยชน์ดีกว่าเช่นค้าขายหรือว่าทำงานกลางคืนก็ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจมาใช้บริการในร้านหรืออะไรต่างๆดีครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ